เราก็ได้คุยกันมากขึ้น ได้แบบเปิดใจคุยหลาย
เออ
ๆ อย่าง ได้รู้จักกันมากขึ้น แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราขอบคุณเขาเนาะที่แบบเขาก็ให้เกียรติเราขนาดนี้
ถ้าเขาจะจีบหนูจะพร้อมให้เขาจีบไหม
อันนี้ขอไปบอกเขาเองดีกว่าค่ะอย่าให้เขา
อ่า เฟิร์นเปิดใจให้นายไหม
อือหือ
ตอนนายโทรมาเป็นยังไงบ้างตอนเห็นข่าว
ก็ นายก็โทรมาค่ะ แล้วก็นายก็มีโอกาสได้พูดกับหนู ก็สารภาพหลาย ๆ อย่างเหมือนที่ทุกคนได้ยินนั่นแหละค่ะ
เออ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ เราก็ได้คุยกันมากขึ้น ได้แบบเปิดใจคุยหลาย ๆ อย่าง ได้รู้จักกันมากขึ้น แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราขอบคุณเขาเนาะที่แบบเขาก็ให้เกียรติเราขนาดนี้
แววตาเรามันแวววาวเนาะ
ไฟปะคะ
เอาไฟมันแรงอ่ะจริงๆก็คือสิ้นสุดทางเพื่อนเราใช่ไหมจ๊ะ
<laughs> เออยังไงสถานะดีกว่าเฟิร์นตอนนี้ยังไง
ยังไง
คนว่ามันก็เป็นอีก step หนึ่งที่ดีค่ะ มันเพิ่งเริ่มอะเนาะ
อ๋อ
ตอนที่นายโทรมาบอกเราว่า เฮ้ยฉันชอบแกนะอย่างเงี้ยตอนนั้นคือ
บอกมันบทละครหนังเลย
ความรู้สึกเราอย่างเงี้ยมันรู้สึกไงดากันดา
<laughs> ก็ตกใจค่ะตกใจแล้วก็
เรารู้มาก่อนไหมมีความรู้สึกก่อนไหม
มีความสัมผัสได้มาบ้างไหม
อืม
อะไรนะคะ
มีกลิ่นอย่างเงี้ยไหม
สัมผัสถึงความรู้สึกหรือมีกลิ่นมาบ้างไหมก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้คือจริงๆเขาดีกับเราอยู่แล้ว เราเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าหลังๆก็เขาก็พยายามแบบคุยกับเรามากขึ้นเข้าหาเรามากขึ้น
อืม
แต่ว่าเขาเองก็ไม่เคยพูดอะไรเลย
แต่รู้แล้วแม้ว่านายแบบแปลกๆทำดีกับเราผิดปกติ
เขาดีอยู่แล้วอะ
คือเสมอต้นเสมอปลายเราเลยแบบไม่ได้รู้สึกว่าอุ๊ยมันจะพิเศษกว่าเมื่อก่อนอะไรอย่างงี้
ใช่ ก็รู้สึกว่าเขาเข้ามาเยอะขึ้นนะพูดคุยกันเยอะขึ้น แต่ว่าเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเลย
ไอ้ที่ดีนี่คือไอ้ที่ดีรู้สึกไหมว่าเขากำลังจะจีบเรา
จนพูดเนี่ยจนโทรมา เราก็จริงๆเราแค่รู้สึกดีที่ได้รู้จักเขามากขึ้นเรื่อยๆแต่ก็แบบมันก็ไม่พูดไม่ได้อะ
พูดไม่รู้เรื่อง
พูดไม่รู้เรื่องใช่ทำฟันค่ะ
มึงบอกอย่าถามเนี่ย
อย่าพูดอายเขา
เออจริงๆเขาบอกแล้วคนรอบข้างสังเกตพฤติกรรมของนายที่เปลี่ยนไปมา
เออ เออเพื่อนๆเราหรือคนรอบตัวอะไรเงี้ยเขามีนักทักเราไหมว่ายังไงอะไรเงี้ย
ไม่ขนาดนั้นค่ะไม่ขนาดนั้น
อืมตอนจริงๆเฟิร์นเองในความรู้สึกของความเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยมันตั้งหลายปี5 ปี6 ปีอย่างเงี้ย ช่วงพักๆหลังๆคือมัน peak ไหมหรือว่าเรารู้สึกว่ามันก็เหมือน stable เหมือนเมื่อก่อน
ก็ปกตินะคะคืออย่างที่บอกว่าความสัมพันธ์มันดีมาแบบหลายปีมากๆเลยเพียงแค่เรารู้สึกว่าอ๋อช่วงนี้ได้คุยกันมากขึ้นเป็นพิเศษแค่นั้นเองค่ะ
เขาคือก็โทรหาเราคุยกับเรา
ครับ
ใช
เหมือนแบบอยากรู้จักเรามากขึ้นหรือยังไงคะ
่ อันนี้ต้องไปถามเขาค่ะ
เฟิร์นแล้วเฟิร์นรู้ไหมว่าก่อนหน้าเนี้ยแบบเขาไปปรึกษาคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะมา
เออ
แบบว่าอยากจะสานสัมพันธ์กับเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็เพิ่งรู้ตอนเขาโทรมาเล่าให้ฟังเนี่ย
อ๋อก็คือตอนนั้นเลย
เขาก็มาสารภาพเลยว่าเขาไปปรึกษาพี่หนุ่มใช่ไหม่
ใช
เออ
ตอนที่วางสายจากน้องนายไปเป็นความรู้สึกยังไงเฟิร์นยิ้มหรือว่าแบบงงหรือว่ายังไงตอนนั้น
กรีด
ก็
กรีด
ยังค่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้วางกันเร็ว
เออ
อ่า
ก็พอเขาพูดอะไรมาเราก็เลยมีโอกาสได้คุยหลายๆอย่างเลยจนแบบ
เออ
เออมันก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะมี กันแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรอย่างงี้กัน
เรามองว่าตัวเปิดอย่างพี่หนุ่มอย่างเงี้ยถ้าพี่หนุ่มไม่เป็นแบบพ่อสื่อพ่อชักประกาศให้อย่างเงี้ยมันจะมีวันนี้ไหม
นั่นน่ะสิคะจริงๆเฟิร์นรู้สึกว่าก็ต้องขอบคุณพี่หนุ่มด้วยไม่งั้นก็คงไม่มีคนมาสารภาพอะไรอย่างงี้กัน
แล้วความรู้สึกของเฟิร์นล่ะคะกับนายล่ะ
เออเขาสารภาพออก
ในเมื่อนายเขาแบบเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาความรู้สึกกับเรา
คนทั้งประเทศรู้เลยนะ
มันมากกว่าเพื่อนแล้วอย่างเงี้ยเขาไม่อยากเสียเราไปเขาอยู่กับเรา
เออจำได้แม่นเนอะ
อยากมีเราตลอด
ก็เราก็รู้สึกดีค่ะรู้สึกเป็นความรู้สึกที่พิเศษอะไรอย่างงี้
เออเราก็รู้สึกพิเศษกับเขามานานแล้วหรือว่าเพิ่งไปแบบคลิกกันช่วงท้ายๆเหมือนกัน
ก็หลังจากที่ได้คุยกันไง
ไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามตอนที่เขาโทรมาบอกว่าเขาจะจีบเราเราตอบอะไรเขาไป
เออ
หัวเราะจริงๆอย่างที่เขาพูดค่ะเหมือนมันตกใจอ่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมทำอย่างนั้นก็แบบหัวเราะไปก่อน
ทำไมหัวเราะมันเขินแก้เขินหรือยังไง
ก็ใกล้เคียงค่ะ
แล้วอย่างน้องนายให้ฝากให้มาถามว่าถ้าเขาจะจีบหนูจะพร้อมให้เขาจีบไหมคะ
เออ เออแล้วคนถามว่า
หนูจะรับไหมคะถ้าเขา
พร้อมไหมคะ
ใบเฟิร์นจะ
จะจีบแล้วหนูจะรับไหมคะ
หนูจะรับไหมคะ
ฮะ
ถ้าน้องนายฝากมาถามว่าถ้าเขาจะจีบหนูจะรับไหมคะ
ถ้านายจีบเฟิร์นจะรับไหมจ๊ะ
เปิดทางไหมคะเปิดทางไหม
อ่า อันนี้ ขอไปบอกเขาเองดีกว่าค่ะอย่าให้เขา
อ่า
หรือ
แต่ทางบ้านอยากรู้ไง
ได้เออ
ทางบ้านอยากรู้ว่าเราเอางี้
ใบเฟิร์น แค่พยักหน้าพอ
เฟิร์นเปิดใจให้นายไหม
อื้อหือ
ตลอดที่ผ่านมา5 ปีที่รู้จักตั้งแต่เป็นเพื่อนจนจะมาวันนี้มันเปลี่ยนสถานะไปเขาเป็นผู้ชายยังไง
ข้างหลังข้างหลัง
เขาเป็นคนน่ารักค่ะเป็นคนดีแล้วก็คือเขาไม่เคยน่ารักแค่กับหนูเขาน่ารักกับเพื่อนๆหนูทุกคนมาตลอดค่ะ
คนรอบตัวเรา อย่างจริงๆคนก็บอกว่าเฮ้ยทางมันเปิดตั้งแต่แม่หมูเชียร์ให้จีบแล้วแม่หมูเปิดทางให้แล้วความสนิทสนม
เออ ฟ้ามดน้ำสั่งด้วยนะ
แม่หมู love มาก
การแบบว่าแม่แบบเหมือนเปิดโอกาสให้เราแบบเหมือนสนิทกันรู้จักกับแม่ไปมาหาสู่อย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบ ทางสะดวกทุกอย่างมันสะดวกมันเพียบพร้อมไปหมดเลย
ค่ะ
ตอบสิคะ
คำถามยาวมากคำถามยาวมาก
รู้สึกยังไงว่าแม่
เออ
ไม่แบบครอบครัว
หมูเขา
แม่หมู
แบบ
open เราตั้งแต่วันแรกที่เขาเจอเรา
เออ แม่หมูไฟเขียวอะ
แม่หมูเขาเอ็นดูเราอ่ะเออ
แม่หมูไฟเขียว
ก็รู้สึกดีค่ะรู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่เจอแม่อยู่กับแม่
แล้วได้คุยกับแม่ไหมหลังจากนายเขามาแอบประกาศชอบอุ้ยบีบฉันทำไม
เออได้คุยค่ะก็โทรคุยกับแม่อะไรอย่างเงี้ย
นวดนวด
เออแล้วแม่ว่าไง
ไม่บอกหรอก
แต่ว่าก็คุยกับแม่แล้วถูกไหมหลังเป็นข่าว
คุยกับแม่แล้ว
แล้วพอหลังจากนี้ไปความสัมพันธ์มันจะดูแบบเหนือไปอีกระดับจากเพื่อนขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะเวลาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ มันก็เป็นอีกก้าวหนึ่งอะเนาะที่คนก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ก็เป็นทิศทางที่ดีค่ะแล้วก็อยากให้เราสองคนค่อยๆคุยกันไปเรียนรู้กันไปแบบที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ธรรมดาที่สุดอะค่ะ
แต่เวลามันก็ใช้เวลานานเหมือนกันเนาะหมายความว่านายเขาก็รอมาแบบหลายปีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเรามองว่ามันก็ถือว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ได้แล้วไหมว่าเออเขาก็โอเคกับเราจริงๆอะไรเงี้ย
ก็มันก็คงเป็นจังหวะเวลาที่เหมาะสมแล้วก็อะไรที่มันรีบร้อนไปก็คงไม่ดีแต่นายเขาเป็นคนที่กว่าเขาจะออกมาพูดหรือทำอะไรอะเฟิร์นเชื่อมั่นว่าเขาคิดมาดีมากๆ
เราเขาอย่างเงี้ยเฟิร์นเขาเขินไหมเพราะว่าด้วยความที่เราอ่ะไม่ได้มีความรักมานานพอนะวันนี้มันเกิด
แรงนะ
ไม่หมายถึงไงที่ผ่านมาเราโสดตลอดไงพอในวันนี้มันเริ่มมีความรักมัน
เออ
รู้สึกยังไงบ้างมันกระชุ่มกระชวยมันสดใสแค่ไหน
ก็เฟิร์นว่ามันก็เป็น เป็นเรื่องที่ดีนะแล้วก็คือส่วนตัวก็รู้สึกว่า มันไม่ใช่เรื่องที่กดดันหรือน่ากลัวอะไรเลยแล้วก็มันสิ่งที่เรามีกันเป็นพื้นฐานคือความหวังดีอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็ไม่ว่าสถานะจะเป็นยังไงจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนยังไงความหวังดีนี่มันก็คือความสบายใจของเราสองคนก็เลย
เราหวังว่าให้
ก็คือยังเป็นช่วงของการเริ่มต้นเนาะในการที่แบบ
ใช่
เป็นขยับจากออกจากกรอบ friend zone เออ
ใช่
มวยจ๋าแต่ว่าเรายังไม่ทันจะเริ่มเลยอะแต่ว่าคนก็คาดหวังแล้วกับคู่เราอะไรอย่าง
เออ
อา
เงี้ย
กดดันมาเป็นคู่รัก
สังคมตอนนี้กำลังกดดันว่า
ประหนึ่งว่าเราจะแต่งงานนะพี่ว่า
เออ
ไม่กดดันเลยไม่กดดันเลยค่ะเดี๋ยวคนก็ได้เห็นนะคะว่ามันมีทั้งคนที่แบบคอยเชียร์เราแล้วก็เป็นห่วงเฟิร์นด้วยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆแต่สำหรับเฟิร์นคือเฟิร์นไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องกดดันอะไรเลยเป็นเรื่องที่น่ารักแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องดีๆมากๆเลย
เออ
เห็น
เราหวังไหมครับเฟิร์นว่ามันแบบว่าสุดท้ายหลายๆคนน่ะเขาก็บอกว่าจะเหมือนในหนังอนาคตอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจบเหมือนในหนังอะไรเงี้ยเรา
มันเหมือนมีความ
สิ้นสุดทางเพื่อน
คิดไหม เพราะว่านายก็ได้ถามไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยตัวสำหรับตัวเรายังไงบ้าง
ก็คือก็อย่างที่เฟิร์นบอกเมื่อกี้ว่าเฟิร์นอยากค่อยๆรู้จักกับเขาไปนี่มันเพิ่งก้าวแรกจริงๆค่ะที่ทุกอย่างมันเพิ่งแบบพัฒนาขึ้นอะไรเงี้ยก็อยากให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะแบบเป็นธรรมชาติเรียบง่ายแล้วก็ธรรมดามากๆ
เออแล้วตอนนี้
และอย่างพอน้องนายประกาศว่าจะจีบเรามันก็จะมีเพจแบบว่าทวงคืน
ทวงคืนใบเฟิร์น
ใบเฟิร์นกับ
เออ
แล้วก็มีเพจทวงคืนน้องนาย
เฟิร์นขยับมา
ตรงนี้เราจะกำมือใครก่อนระหว่างน้องนายกับ
ด้วย
แอดมินที่เขาจะทวงคืนเรา
เฟิร์นขยับมาตรงนี้หน่อยนิดนึงขยับโอเค
เราจะ holding เหตุการณ์นี้ยังไง
โอเค
ฮะ
ถูกแล้วเฟิร์นเฟิร์นต้องเป็นคนอย่างนี้ต้องอย่างนี้
ไม่เขาบอก
เดี๋ยวแย่งกันเนี่ยเหรอ
อ่ะต่อ
อายืนกลางๆ
มีทวงคืน
ก็เห็นแล้วค่ะก็น่ารักดีนะคนรู้สึกว่าสนุกดีคนก็เข้าไปอ่านแล้วก็
เออ
รู้สึกขอบคุณที่ทุกคนแบบเป็นทั้งกำลังใจคอยเชียร์คอยสนับสนุนแล้วก็คอยทวงคืนอะไรเงี้ยก็ทวงคืนกันตลอดไปนะคะสนุกดีชอบอ่านค่ะ
อ่าทุกอย่างมันจะเหมือนที่แดนแพตตี้ไหมคะ
อุ้ย
ทวงคืนไปทวงคืนมาสุดท้ายเขาก็ happy ending อย่างเงี้ย
เออ
ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติค่ะ
อ่าตอนนี้ใจเรามันขนาดไหนครับเฟิร์นมันว่างมาหลายปีแล้ววันนี้มันแบบมันมีคนมาเติมเต็มมันแบบยังไงบ้างคะ
ฟูไหม
ก็ดี ก็ดีค่ะ
มันใช้คำว่าใจฟูได้ไหมครับ
อืม ก็เอาไปยิ้มๆค่ะรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆอืม
ใจยิ้มเหรอ หลังจากที่นายให้สัมภาษณ์ไปได้มีแบบเจอกันไหมครับนอกจากคุยโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้เจอกันเลยค่ะเขาก็ถ่ายละครอะไร
เออ
แต่มันจะไม่เคอะเขินนะมาถ้าคนจะจับตามองเราสองคนมากขึ้นกว่าเดิม
อ๋อ
ก็เราสองคนเข้าใจค่ะเข้าใจ
เออได้เห็นแบบว่า social หลังๆไหมคะที่แบบว่าพอน้องนายออกมาประกาศคือคนก็เป็นรุมแบบทั้งในกองละครน้องนายเองก็แกล้งแกล้งน้องนายกันอะไรอย่างเงี้ย
เรามีอย่างนั้นบ้างไหม
เออเราไม่ได้ออกกองละครก็เราก็ยังรอดอยู่ค่ะ
อาเราก็จะมาเจอนักข่าวแบบเนี้ยแหละ
ก็เพิ่งมาเขินตอนเนี้ยค่ะตอนนี้มาแซวกันอย่างเงี้ย
เออ เราโดนแซวเยอะไหมเฟิร์น
ก็โดนแซวโดนค่ะโดน
เราโดนแซว
เออตอนนี้ก็คือหลังออกเป็นข่าวคือไม่มีโอกาสได้แบบไป คุยกันไปเจอกันจริงจัง
คุยโทรศัพท์ค่ะค่ะ
อย่างเดียวเพราะอะไรเพราะมันน้องนายถ่ายละครอะเนาะ
ในทำงานใช่
จริงๆเรามีอะไรจะฝากถึงน้องนายบ้างไหมเพราะน้องนายก็ยังฝากมาให้พี่มาถามใบเฟิร์นมีอะไรจะฝากถามน้องนายบ้างไหมพี่จะถามให้
มีนัดกันยังครับ เออ
ไม่มีแล้วดีกว่าค่ะ
<chuckles>
เสียงเข้มอยู่
หรือว่าเราคุยกันไปหมดแล้ว
วันที่นั่งดูคลิปวันที่นั่งดูคลิปนายให้สัมภาษณ์อะแล้วเขาออกมาพูดแบบนั้นน่ะ เป็นยังไงคะอาการเรา
ก็ไม่น่าต่างกับทุกคนนะคะ
เออ
เออก็
เราก็เขินเหมือนกัน
ใช่ก็เขินค่ะจริงๆก่อนที่เขาจะออกงานอะเขาโทรหาเรา
อืม
เขาก็บอกว่าวันเนี้ยเขาจะออกอิเวนต์นะเขามีสัมภาษณ์
อา
เขาขออนุญาตพูดเรื่องหนูได้ไหม
เออ
หนูก็โอเคแต่หนูก็ไม่คิดว่าเขาจะพูดตรงขนาดนั้นนะ
เออๆ
ดูกี่รอบวนไปครับ
2ค่ะ
สองโอ้
ตายแล้วดูวน2รอบเลยเหรอ
ดู เออวนไป
ว้าว
ให้มันชัดเจนไงเออ
พอแล้วอย่าแซว
อย่างความสัมพันธ์เรียกว่านับหนึ่งได้ไหมใบเฟิร์น
แป๊บหนึ่ง
ก็ได้นะคะเฟิร์นว่าได้
ได้
เออนับ1แล้วเนาะเดี๋ยวก็มี2
อืม
3 4 5 6
ใช่
ก็คือนับหนึ่งจากเพื่อนเป็นแฟนใช่ไหมพี่เข้าใจถูกไหม
โอ๊ยก็มันก้าวแรกมากๆเลยค่ะเพราะที่แบบได้ลองคุยลองรู้จักกันอีกมุมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ใช่แฟนถูกไหมก็เป็นยังเป็นการศึกษากันเพิ่มเติม
ยัง ใช่ก็บอกแล้วว่าถ้าคุยกับใครก็จะมาบอก
อาบอกใครบอก social เลยไม่ต้องบอกใคร
สรุปยังไงนะก็คือเป็นเพื่อนสนิทที่สุดนะตอนนี้
คือเฟิร์นก็ไม่ได้ไปหาคำเรียกเขาอะเนาะเราก็รู้สึกว่ามันเป็น step ที่ดีแค่นั้นเองพูดไม่ชัดเนาะ
เออ
รอบที่แล้วนายเขาฝากผ่านสื่อไปแล้วรอบนี้เฟิร์นจะฝากบอกอะไรนายผ่านสื่อไหมคะ
ไม่ดีกว่าค่ะเดี๋ยวไปบอกด้วยตัวเอง
อ่า
บอกหน่อยอยากรู้
ไม่บอก
อยากรู้ว่า
<laughs> ไม่เอา
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
นิดหนึ่งหน่อยสิ
ไม่ได้
เอออาจะเอาเลยนะก็ให้ติดตามให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับคู่เราเนาะ
โอเค
จ้ะก็ให้ฝากเป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะแล้วก็จริงๆอยากฝากขอบคุณค่ะกับทุกคนที่คอยตามคอยเชียร์คอยสนับสนุนมาก่อนแล้วก็สำหรับทุกคนที่เป็นห่วงด้วยก็ไม่ต้องห่วงนะคะทุกอย่างก็ happy ดีค่ะมีความสุขค่ะขอบคุณค่ะ
อื
นี่หลังจากนี้ก็แซวได้อะไรได้
ม
แซวได้แต่อย่าแรงมากค่ะ
เออหนูเขินเหรอ
ไม่นะ
แต่หน้าแดงนะ
พอแล้ว เหรอไฟ
แก้มแดงนะอ๋อไฟ
แพ้กุ้งเหรอวันเนี้ย
แพ้ไฟแดด
อย่าแซวเยอะ
อ๋อไป
แรง <chuckles>